จิตเตอร์เขามีแต่คนตั้งใจ มันไม่มีการลั่นพัดตีกูอีกแล้วเหรอฮะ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 
เอาเอาอีกแล้วเหรอ กินกินอีกแล้วเหรอ
ฮะ ฮะฮะฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SatoruYO Minecraft นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Phatto222 ซึ่งอันนี้ผมอัดทีหลังนั่นแหละ เพราะว่าช่วงเวลาที่ผมเปิดคลิปมัน fail นะ เพราะว่าเสียงก็มีปัญหานิดนึงเราก็เลย fail นะ ผมก็เลยมาอัดทีหลัง โอเค วันนี้ก็คือเราจะมาทำเรียกว่ายังไงวะ วันนี้เรามาทำ challenge ก็คือ ห้า วี ห้า กับไม่ใช่ ห้า วี ห้า โอ้ พูดใหม่สิ เออ วันนี้คือผมจะมาแข่ง พี วี พี กับพัท หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็คือ ยู เอส ซี Duel นะครับ แล้วถ้าใครได้ ห้า แต้มก่อนนะ คนนั้นก็ชนะนะครับ เออ ชนะ แต่แค่นั้นมันไม่พอครับ เราจะต้องท้าดวลด้วย ซึ่งแรงบันดาลใจคลิป แรงบันดาลใจของคลิปนี้มาจากช่องโฟกัสนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้นะ
คลิปนี้ผมเอาจริงนะครับคุณผู้ชม หัวแตก
อย่าเพิ่งบายบายเดี๋ยวโอเคไปติดตามคลิปกันได้เลยโอเคเสร็จครับบ๊ายบายก็มาถึงตาแรกกันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา ฆ่าพัดนะครับ <laughs> ก็คือวันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรามา แข่งกับพัดในการแย่ง คนตัดต่อเซ็นเซอร์ชื่อชื่อไว้ทุกทบรอบนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็รู้ ซึ่งก็เซ็นเซอร์ไปเถอะนะ ขอโทษ ขอโทษที่ทำให้เหนื่อยขึ้นนะ ก็วันนี้เราก็จะมาแข่งกับพัดห้าตานะ ถ้าผมได้แต้มสรุปมาได้เยอะกว่าพัดนะ ก็คือผมก็จะชนะไปแล้วพัดก็จะ ผมก็จะรบกวนในการจีบของเขานะ <laughs> เครียดจังเลย เขาเครียดแล้วทุกคน เมื่อกี้เขาตีผมแบบคอมโบหกร้อยรอบ โอเค ก็ตาแรกไปเลย เราจะแข่งทั้งหมดห้าตาเรียบร้อยนะ พัดตีเก่งนะ ตีเก่งนะ ผมว่าพัดมันตีผมแน่เลย พัดกินแอปเปิลทองก่อน ดู ทุกคนดูเขาตึง ทุกคนดูเขาตึง ได้พัด ผมไปเปลี่ยนเมาส์แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมีการเปลี่ยนเมาส์ด้วยเหรอ อะไรอ่ะไม่แฟร์เลย
โอ้โห เมื่อกี้ผมแพ้ผมละปวดกระบาลจริงๆ โอเคทุกคน
แพ้คนจิปเปอร์ได้ไงโห
เราเปลี่ยนเมาส์เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้เมาส์นี้ก็จะได้ประมาณ สิบสอง ซี พี เอส นะครับ เมาส์นี้ก็คือเมาส์ Razer นะทุกคน ซึ่งเมาส์รา
ที่ได้ฟรีมา
เมาส์ Razer แม่งพังง่ายชิบเป่งเลยนะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาเราไม่พูดนะ เดี๋ยวเราโดนด่าว่าแบบ
แล้วมันดีไหม
พวก เอฟ ซี Razer มันก็มันก็ดีแหละ แต่มันพังง่ายนะทุกคน บางคนบอกเลยว่าคุณภาพมันแย่มาก โอเค ทุกคนพัดพัดมาเล่นลิ้นธนูแล้วนะทุกคน พัด เปิดเอล็อก เอ้ย เปิดเอล็อก <laughs>
เฮ้ย jitter ไม่ทันโอ๊ย
โอเคเราเรียบร้อยแล้วเราได้ทำการ โอ้โหโอ้โหพัด พัดอะกดใหม่เว้ยกดใหม่กูตั้งกดใหม่เลย
เดี๋ยว
กินแดกแอป
อย่าโกงกัน
พลากินแอปเปิลทองมึงห้ามตีกันนะเข้าใจไหม
อืมเอาเมื่อกี้เมื่อกี้กินเหรอ
ได้ด้วยเหรอ
โอเคตั้งกฎใหม่แล้วกูไม่ไหวแล้วโอเคกินแอปเปิลทอง ห้ามตีโอเค
โอเคงั้นกินตลอดเลย <laughs> ไม่ใช่แล้ว
มันมีอยู่หกลูกอะให้กินเมื่อไหร่ล่ะ ฮะฮะฮะ เปิดประตูเปิดออกดูพ่อใครมา ก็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 จะเปิดประตูไม่โดนกู <laughs> ก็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 จะเปิดประตูว่างมัน อัดคลิปอยู่โอ้ เออตีมัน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 อ้าวโดนไหมโดนไหมโดนไหม เออนี่โดนมากทุกคน คือผมเห็นเลือดพัดมันลดลงนะแต่เลือดผมอะใกล้จะตายแล้ว <laughs> กินแอปเปิลทองกินแอปเปิลทอง ไอ้พัด ผมไม่นับตานี้นะทุกคนผมจะไม่นับตานี้โอเคคนจะต่อตัดตานี้ออกไป นะ
คนตัดต่อห้ามตัดออกนะ มันศักดิ์ศรีนะมันเป็นศักดิ์ศรีของคนเรานะ
ศักดิ์ศรีพ่อเหมือนบอกกุดแล้วฮะโอ้โหโอ้โหแย่ว่ะพัดเราหัวร้อนเลยนะฮัลโหล โอ้โหยิงอีก ยิงอีก ลาวา กลับไปหาลาวาตัวเองซะ ทำไมพัดมันไม่โดนลาวาวะทุกคนเห็นปะเห็นกับผมปะ ใช่ไหมพัดมันโปเว้ยทุกคน
ไม่ได้โป เฮ้ย
ไอ้พัด โอ้ เคกลับมาแล้วนะทุกคนเราก็ไปเปลี่ยนเมาส์มาเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเมาส์ เอช พี นะครับทุกคน
โอ้ ทำไม
อันนี้
ทำไมมันดูกากลง
อันนี้คือเมาส์อันนี้คือเมาส์ เอช พี นะทุกคน เมาส์ยี่ห้อ เอช พี นะครับกับคีย์บอร์ดยี่ห้อ Logitech เรียบร้อยโดนไปหนึ่งนัด เรียบร้อยโดนไปสองนัด ไม่โดน
นี่จะเล่นธนูกันแล้วเหรอ
เออเนี่ยทุกคนเห็นไหมผมวางลาวาแล้วพับมันไม่ติดอ่ะเห็นปะ เออพาร์ทแป๊บนึงทำไมเราวางลาวาแล้วลาวาไม่ติด
เอ้า ไม่เราก็ไม่รู้
เราก็ไม่เห็นวางลาวานี่
อี Hypixel บัก กินมันกินมันกินหัวมันกินหัวมัน พัดมันกินแอปเปิลทองเก่งมากอะ โอ้เลิกคลิปนี้เลิกโอ้ โอ้เอ๊ะทุกคนพัดมันมือไม่ไหวแล้วนะนะเรามาเรามือเราไหวแน่นอน ปง
เล่นธนูเลยเหรอ
คนอาจจะได้ยินเมาส์ผมอยู่นะ เดี๋ยวจะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ฟังนะฮะ <laughs> กินแอปเปิลทองกินแอปเปิลทอง กินแอปเปิลทอง ไอพัดมันพัฒนามากขึ้นทุกคน กินแอปเปิลทองกินแอปเปิลทองไอพัดทุกคนครับ report มัน ไอพัดมันมาดีอยู่แล้วพัดจะตีตูกูตอนกินแอปเปิลทองทำไม อยากถามเลย ทำไม หืม ไม่ชักจะไม่ไหวแล้วนะ ไหนระวังระวาติดไหม ก็ไม่ติดว่ะ
ติดนี่เราเห็นมันไหลอ่ะ
เออว่ะติดแล้วทำไมตาเมื่อกี้ไม่ติดวะ ไอวอ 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 ไอวอ
เดี๋ยวมันย้อยลงปักหัวพอดีนะ
ไอวอ
อย่าลืมนะนี่ไม่ใช่ปืนนี่ธนูนะมันย้อยลงหัวนะ
ปืนก็ย้อยเหมือนกัน แม่ย้อย ทุกคนพัดมันวิ่งว่ะมันมันดูกากเนาะมันดูวิ่งอ่ะมันวิ่งกากมาก ทุกคนเราได้เริ่ม combo เราแล้วมันเริ่ม combo เราแล้ว โอเคทุกคนพัดมัน jitter ด้วยความมือแข็งและกระด้างมากครับพอบอกกันหน้ามันเลยนะ
เดี๋ยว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 
กินแอปเปิลทองกินแอปเปิลทองกินแอปเปิลทอง ถ้าพัดตีผมในอีกรอบนึงนะตอนผมกินแอปเปิลทองอ่ะ ผมจะฆ่าพัด ในชีวิตจริงให้ดูนะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปลง <laughs> แบบควักมันออกมาควักลูกตามันออกมา <laughs> กินแอปเปิลทอง กิน <laughs> โอเคเราวิ่งก่อนเราจะเราจะเดินแบบคนกากบ้างไหนๆเขาก็วิ่งกันบ้างเราก็วิ่งกันบ้างเลย ขอโทษสำหรับคนที่มึนนะ
เฮ้ยลาวาลาวาลาวาเฮ้ยทำไมมีลาวาสองจุดอ๋อสองถัง
แอปเปิลทอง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 แอปไอพัดมึงตีตอนกูไอกินแอปเปิลทอง
อ่า โทษ
ไม่นะ
มันลั่นไปเอง
จิตเตอร์เขามีแต่คนตั้งใจ มันไม่มีการลั่นพัดตีกูอีกแล้วเหรอฮะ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 
อ๋ออ๋ออีกแล้วเหรอ กินกินอีกแล้วเหรอ
ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ อย่าบอกนะว่าเน็ตผม ping อีกอะ หืม โอเคทุกคนเรามาเรามาดูกับคนกากดวลกับคนกาก มาทุกคนเราจะใช้ท่าสุดโหดของเรา เอ้ายา
ฮัลโหล
speed หาย วางผิด
เอ๊ะ what the mail อ๋อ ไม่ไม่มีมือซ้ายให้ใส่ลืมไปเลย
โอ้โหคิดจะ เหลี่ยมมือซ้ายเหรอฮะ เออว่ะถ้ามีมือซ้ายนี่เป็นอะไรที่แย่ว่ะ
จริง แบบสู้ๆอยู่ปุ๊บหันลงเราวางลาวาได้อะไรเงี้ย เฮ้ยทำตามกฎด้วยสิ
อ้าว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 ขอโทษไม่เป็นไรถือว่าล้างแค้นพัดรอบนั้นแล้วกัน
เออเออเออได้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 
Apple อย่าซัมซุงอยู่ซัมซุงอยู่ <laughs> เหมือนเรา pro player อยู่ทุกคน โอ้ทุกคนดูเสียงเมาส์มันดูเสียงเมาส์มัน ทำไมตีผมตีไม่โดนเลยวะ บวกตั้งแต่เริ่มเกมไปเลย
ตอนแรกกะจะยิงธนูอ้าวหยิบธนูขึ้นมาเอ้ยมันมาแล้วเหรอ
โอ้ยไปเผลอเปิด inventory ไปเผลอเปิด inventory
อ่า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 
โอ้โห
อ่าอ่า
โอ้โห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 ทุกคนผมหนีก่อนผมหนีก่อน เคบล็อกผมหมดเรียบร้อย
บุกตอนเริ่มเกมเยี่ยมไปเลย perfect timing
มันอ่านว่าติม เราห้ามหันหลังนะทุกคนเพราะไม่งั้นเราจะลงลาวา
<laughs>
<laughs> กินแอปเปิลทอง
อีกแล้วเหรออ่ะอ่ะกินด้วยกินด้วยกินด้วยกิน
อ่าอ่าอ่าโอเคกินได้ เน็ตหลุดอีกแล้วก็มาถึงตาสุดท้ายนะที่พัดเขาอาจจะชนะก็ได้
มัน
เอ๊ะไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้กี่แต้มวะเมื่อกี้พัดพัดสี่แต้มแล้วนี่หว่า
สี่
ถ้าตานี้ชนะก็คือพัดชนะไปเลยนะทุกคน ชนะไม่เป็นไรรู้ชนะรู้รู้แพ้รู้อภัย
นี่คือนักกีฬา
นี่นักกิจ ผม
เอ้าเอ้ยเมื่อกี้เอ็นนัดที่สองโดนได้ไงเนี่ย
ผมเด็กชายกฤษกรศรีเจริญ
แล้วจะไปพูดชื่อทำไม
ตามตามจับผมได้เลย
อ่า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 
ทำไมผมอยากชื่อกิติเดชพฤกษาธรรมโชติไหม
เฮ้ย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 
ฮะ
เฮ้ย ขี้โกง
เมื่อกี้
ไอ้ยตอนนี้ตัดออกตอนนี้ตัดออก
ไม่ตัดทุกคนผมนับแต้มแล้ว
อ่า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 
โอ้โหสามสี่เรียบร้อยนะทุกคน
ถ้าโอมโกงนะอืม เดี๋ยวปิดช่องให้ดูเลย
SatoruYO Minecraft ขี้โกงแฮชแท็กไปที่ทวิตเตอร์ได้เลยครับเดี๋ยวมันจะขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเองทุกคน SatoruYO Minecraft โกงนะฮะ เดี๋ยวพัดมันจะไปทำช่องแล้วแบบรวมความขี้โกงของ SatoruYO Minecraft combat combat ไม่ใช่ combo นี่หว่าไม่ใช่ combat อะไรอย่าง
แอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลทอง
แอปเปิลทำเหมือนกันโอ้ยไปกินขวานได้ไงวะกินขวานไม่ได้ ก็ว่าไอ้คิดขวาขวานทำไมมันไม่มาให้วะ แอปเปิลทอง
แอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลทอง แอปด้วยแอปด้วย
combo ไปสองร้อยรอบแล้วทุกคน แอปเปิล แอปเปิลมัก
หยุด
แอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
เฮ้ยหาย เฮ้ยเมื่อกี้อมหาย
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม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 
เมื่อกี้อมหาย
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิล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  แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิล
ว่าติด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 
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
แอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มอ้าแอปเปิลอุ้ยอุ้ยกินแอปเปิลผิด
อ่าอ่าแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
ไอ้พาร์ทมึงตีกู แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
กินแอปเปิลกันเก่งจังเลยตาเนี้ย
แอปเปิล แอปเปิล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 อยู่แอปเปิลอยู่แอปเปิล
ตาเนี้ยตาเนี้ยกินกันเก่งเนาะ
แอปเปิลอยู่ แอปเปิล
อ่าแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลแอป
แอบ
เปิล
แอบเจาะไปหนึ่งทีเอกเจาะไปหนึ่งที combat combo combat อะไรวะ
โอ้ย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 
โอ้โอ้ โอ้ ping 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 สองร้อย ping สองร้อยโอ้โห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 โอ้อีกจอหนึ่งผมดับไปแล้วอะ
โอ้ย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 
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มโอ้โหแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มโอ้โหทุกคน
เท่าไหร่แล้ว
ทุกคนคลิป
สี่สามเหรอ
คลิปไม่มีอะไรมากมีแต่แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
สี่สามเหรอ
ตอนนี้
ขอแป๊บนึงนะ
ไม่ตอนนี้สี่สี่ครับผม
โอ้สี่สี่แล้วเหรอ สี่สามนี่
เออว่ะขอโทษ มาทุกคนผมตึงแล้ว ผมตึงแล้วต่อไปนี้ทุกคนจะได้ยินเสียงผมพากทีหลังนะครับทุกคน <laughs> พากทีหลังมีอะไรบ้างแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม กินแอปเปิลอยู่พัดกินแอปเปิลอยู่ กินแอปเปิลอยู่ พัดกินแอปเปิลอยู่
โอ้ยเกือบเกือบกินอีกรอบโอ
พัดกินแอป้เปิลอยู่พัดกินแอปเปิลอยู่กินแอปเปิลอยู่ พัดกินแอปเปิลอยู่พัดกินแอปเปิลอยู่ พัดกินแอปเปิลอยู่แต่ถือดาบอยู่อะ
เอ้ย
แอบเสียมแอบเสียมมัน แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิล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 
แอปเปิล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 
แอปเปิลด้วยแอปเปิลด้วย โอเคทุกคนเราจะไปหลอยมันตรงนั้นเลยนะทุกคนหลอยเกมหลอยเกมหลอยเกมที่มันทำ Valorant น่ะหลอยเกม
แอปเปิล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 
ลาวาลาวาลาวา
ขอบคุณที่เตือน
<laughs> แอปเปิล
แอปเปิล
โอเคผมตึงแล้ว
เฮ้ยแอปเปิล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 
อุ้ย ผมไปโดนหนึ่งเมตรไม่น่ากดหนึ่ง ซี พี เอส ไปให้เขาเลยไม่น่าไปกดหนึ่ง ซี พี เอส ไปให้เขาเลย
โอ้แอปเปิล
แอปเปิลยังไม่เริ่มกินแอปเปิลผมก็โดนไปอุ๊ย
เริ่มแล้ว
ฮะ
เริ่มแล้ว
particle ผมยังไม่ขึ้นนะครับ particle ผมยังไม่ขึ้นใครเป่าใครเป่ามาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ เอ้ยเดี๋ยวนะ ต่อตกใจ
นิ้วไปตวัดนิ้วไปตวัดเมาส์แล้วมันหันไปฝั่งไหนก็ไม่รู้ แอปเปิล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 ผมกินไม้ได้นะทุกคนรู้ป่ะผมมี ผมมีปวกอยู่อะผมมี
โปรโตซัว
ผมมีโปรโตซัวในลำไส้ถั่ว
ลำไส้
ลำไส้ถั่วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลำไส้โอม
เฮ้ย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  แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิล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 
แอปเปิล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 
กินแอปเปิลกันเก่งจริง พอๆกูเลย
แอปเปิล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 
แอปเปิล
เอาแอปเปิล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 
เฮ้ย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 ได้ได้พัดได้ แลกหมัดกันเปล่าในชีวิตจริงอะแลกหมัดกันเปล่าแอปเปิลอยู่แอปเปิล
แอปเปิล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 
ผมอยากให้ Hypixel มันถอดชุดอันนั้นออกไปว่ะอุ้ย
อ่ะ
อุ้ย
เอาเอาได้ไง
เผลอไปกดหนึ่งซี
เอ๊ะ
พี เอส เฉยเลย เมื่อกี้เราชนะแล้วใช่ไหม
เออมั้ง
อุ้ย ผมชนะ ได้ไงอ่ะ โอ้โห
นั่นสิแล้วก็งง
ขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนการเล่นเกมของเราไปหยอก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  โอเคทุกคนผมก็ชนะเรียบร้อยแล้วนะ แล้ว ผมขี้โกง
ห้าแต้มแล้วเหรอ
ใช่หรือเปล่าวะ
ไม่ไม่น่าใช่นะ
งั้นสักแต้มหนึ่งก่อนแล้วกัน ถ้าแต้มเนี้ยใช่แน่นอนแล้ว
แอปเปิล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 
เปิดเปิด พัด
โอ้ เน็ตหลุด
Victory โอเคไม่เป็นไรเราจะเริ่มใหม่นะทุกคนเพราะว่าผมก็เน็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ membership รู้ membership กูไม่มี membership ฮัลโหล ไปทุกคน พัดก็ค่ายง่ายอ่ะ
แป๊บนึงเราไปสอบสวนเออบอล redstone แป๊บนึง
โอ้ ย
ฮ่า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 
เฮ้ย
เรียบร้อยมันโดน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  เรียบร้อย
เอ้า
ตืดตืดตืด
ได้ไง เฮ้ยเมื่อกี้เราค้างนะ
ก็ ก็ขอสรุปผลในการเล่นของวันนี้ก็คือ ผมไม่มีตัวตน
โอมแพ้
เฮ้ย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 
เมื่อกี้เน็ตเราค้างฮัลโหล
เดี๋ยว ค้างเหรอเราเห็นพัดปกตินะ
ค้าง โอ้ยลืมลืมลืม
<laughs>
เอ้าอยู่ๆอมวับมาแล้วก็วางระวาคืออะไร
เพราะว่าคุณใช้ ที พี Link ไงล่ะ
เฮ้ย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  เมื่อกี้ไอค้าง
iPhone ค้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างอีกแล้ว
ผมค่อย
ตลอดเลยเนี่ย อี ที พี Link อันนี้เนี่ย ไม่ไหวแล้วงั้นกับ ที พี Link อันนี้เนี่ย
ยิงหัวไปหนึ่งที ยิงหัวไปหนึ่งที Minecraft fun fact Minecraft fun fact พัดเล่นเก่งมาก ผมก็จะต่อนะ
เฮ้ยกินแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิล
อีโอม
ผมไม่เห็น particle ไปไป slow motion เลยทุกคน เดี๋ยวให้คนตัดต่อ
เลิกคลิปนี้ไม่ถ่าย
โอเคครับทุกคนผลสรุปของวันนี้ก็คือผมชนะนะครับ ก็ไม่อยากจะมัวโอ้โห
ฮัลโหล ชนะว่าอะไร
ก็ จบแล้วกัน ก็ผมก็ชนะนะ
ทุย
เค แค่นี้แหละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
เอาร้อยยี่สิบคืนมา